สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะเอาเด็กหญิงบิเดียสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ทุจ้าสวยๆหน่อยอาการดีขึ้นหรือยังคะ อันเป็นไข้ดีขึ้นหรือยังคะ ดีขึ้นแล้วค่ะโอ้โหยังไม่ค่อยพูดค่ะเนาะก็เพิ่งจะดีขึ้นค่ะจากที่เป็นไข้ไปสองวันค่ะตอนนี้ก็ น้องบอกว่าเดี๋ยวอยากเอาปะปะพริกมาให้คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ดูค่ะคนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยเออชื่อชื่อชื่อน้องอะไรคะเนี่ยคนเนี้ย
สวัสดี
ซูซี่แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ เออโอ้ย
อาเชื่อ
ไม่ได้ไปหาคุณหมอเลยค่ะก็พาเอกินยาพาราค่ะกินยาพาราที่บ้านแล้วก็เช็คไข้สี่ทุกสี่ห้าชั่วโมงค่ะเนาะสองวันก็หายแล้วค่ะเป็นประจำค่ะเออ เออวันนี้ก็กิ๊บก็เลยจะทำจัดเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ให้บิเดียใช่ไหมคะเออแล้วก็ใส่ตีนไก่เยอะๆเลยค่ะนี่น้ำก็ร้อนแล้วค่ะเราก็ได้สะโพกไก่มาค่ะวันนี้ สะโพกไก่ติดน่องมาค่ะใส่เลย น้ำก็เดือดแล้วค่ะน้ำใส่สามลิตรครึ่งเลยค่ะ นี่เอาไก่ไปต้มก่อน แล้วก็นี่ตีนไก่ที่บิเดียชอบค่ะ เออใส่ไปเยอะๆเลย แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ หวานๆลงไปต้มน้ำซุปค่ะ อย่าไปกินนะลูกอันนี้เป็นไอ้ซุปก้อนรสไก่สองก้อนค่ะแล้วก็น้ำตาลสวดค่ะ
Yoshi,
เกลือค่ะ
Yoshi, Mama is Yoshi.
เออล้อสิ <laughs> บิเดียใส่ล้อสิ
Yoshi is
นี่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ใส่ก่อน ซีอิ๊วดำค่ะ นี่ค่ะแล้วก็จะเอาพวกสมุนไพรค่ะนี่แหละค่ะเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวค่ะก็จะมีพริกไทยดำไอ้โป๊ยกั๊กมีนิดเดียวค่ะแล้วก็อบเชย กระเทียมข่าค่ะ
อาจจะ
ใส่ก่อนมัดก่อนนี่อาการดีขึ้นแล้วล่ะค่ะเนาะ ดูสังเกตอาการแล้วค่ะวันนี้
อยากเล่นกับมาม่า
อ่าอยากเล่นกับน้องหมาแล้วค่ะแสดงว่าดีขึ้นเยอะแล้วค่ะนี่ใส่ผ้าเหลืองบางลงไปก่อนค่ะ ต้มไปสักประมาณนู่นแหละค่ะเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะถึงจะ ได้กินค่ะ นี่ก็เป็นเส้นเล็กค่ะเส้นเล็กแห้งค่ะเดี๋ยวกิ๊บจะเอาไปแช่น้ำครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็ไอ ถึงเอาไปลวกค่ะเนาะช่วงนี้เราเก็บถ้วยเก็บจานก่อนบิเดีย เออบิเดียจะไปเล่นเออช่วงนี้ไปเล่นได้ค่ะไปหาเจียวกระเทียมก่อนค่ะช่วงนี้ นี่ค่ะผ่านไปแล้วสี่สิบนาทีค่ะ กระเทียมก็เจียวเรียบร้อยค่ะเมื่อกี้นี่ รีบไปเจียวกระเทียมทั้งเล่นกับบิเดียค่ะแคบหมูค่ะแล้วก็ผักโบเตอร์สลาค่ะผักสลัดค่ะเนาะเดี๋ยวกิ๊บจะเอาลูกชิ้นใส่ก่อนค่ะเดี๋ยวตักตักอันนี้ออกก่อนค่ะนี่ ตักน้ำมันออกอีกก่อนค่ะเนี่ยน้ำมันเยอะ มันไก่ค่ะ นี่ ตักออกหลายรอบแล้วล่ะค่ะต้มไปอีกประมาณสักยี่สิบนาทีก็ได้กินแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเอาถุงอันนี้ออกก่อน เครื่องเทศค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นเล็กลูกชิ้นหมูค่ะ เมนูสามัคคีของเราค่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวรอก่อนค่ะ ช่วงนี้กิ๊บก็จะไปลวกเส้นค่ะเนาะ นี่ก็ต้มไข่ไก่ด้วยค่ะ ไข่ไก่ก็คนละฟองค่ะ ประจำค่ะ นี่ค่ะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะ สุกแล้วบิเดียก็กินแคบหมูค่ะเนี่ย <laughs> บิเดียเล็กอะไข่ไก่ลูกไข่ต้มเรียบร้อย เดี๋ยวตักให้บิเดียก่อนเอาลูกชิ้นไหมคะ อันนี้ของน้องบิเดียค่ะเดี๋ยวตักลูกชิ้นกับ น่าจะเอาขาไก่เยอะๆตีนไก่เยอะๆค่ะ นี่ ให้บิเดียเอาไปกี่ขาบิเดียขาไก่เอากี่ขา สามขาพอไหม นี่ค่ะ so for บิเดีย อันนี้ของโรเบิร์ตจะทีนี้ so เอาให้เต็มถ้วยเลยหัวไชเท้า นี่ ส่วนของกิฟนี่ค่ะ ลูกชิ้นเยอะๆค่ะ แล้วก็ตีนไก่ค่ะเหมือนบิเดีย นี่พิเศษลูกชิ้นค่ะ เอาบิเดียหายไปไหนแล้ว ไปนอนค่ะเมื่อกี้จะขึ้นไปนอนโซฟากิ๊ฟก็เลยไปเอา ลงมาค่ะ อืม ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวใส่นี่ก่อน เอาไข่ไก่ก่อนค่ะ โอ้ของบีเดียเต็มเลยเต็มถ้วยเลยค่ะ ต้นหอมค่ะโรยหน่อย นิดนึง พริกไทย อ่ะบีเดียไม่ต้องใส่หรอกค่ะ กระเทียมเจียวเกือบไหม้ค่ะ <laughs> กระเทียมเจียวนิดนึง ให้น้องบีเดียนิดหน่อยค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวของเรา aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวไก่อีกแล้วค่ะเอ๊ะ ทำให้น้องบีเดียค่ะนี่ ของชอบบีเดียเลย Smakelijk eten ค่ะ เอา
เอ้า
ไม่ไม่ไม่เราต้องเอาออกมาลูกเอออันนี้เป็นลูกชิ้น
Lekker.
อันนี้เป็นไข่
Oeh. Bidia.
พอเอาไข่
เออไข่มีซอส
มันร้อนไหม
ร้อนอยู่ลูก
มามาเป่า
เป่า
มามา
บิเดียสวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยหิวโอ้
Ah.
ย
Is je nog een beetje ziek?
อืม
Beetje?
สวัสดีค่ะขอบคุณคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจน้องบิเดียนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ <laughs> ยังแบบ ทานข้าวไม่ค่อยได้ค่ะเนาะก็นิดๆหน่อยๆค่ะกินแต่ผลไม้ค่ะแล้วก็ดื่มน้ำเอา smakelijk eten ป้าป๋า
Smakelijk eten.
เออเอาลืมเอาช้อนให้เห รอ
Een beetje gereedschap. Ja, dank je.
sorry ลืมเอาช้อนให้ค่ะ
มาดื่มหน่อย
Makkelijk.
ดื่มน้ำอ้าว
We hebben ook konijnenvoer.
เออมีแคบหม
Je mag zwemmen.
ู แคบหมูด้วยค่ะแล้วก็ผักโบเตอร์สลาผักสลัด
Ga maar zwemmen.
อืมบิเดียจะเอาไอ้นี่ไหมตะเกียบไหมไม่เอาหรอกมันกินยากเนาะ
อย่าเอาตะเกียบ
เอาเลย
บันดา
ปันดาหมีแพนด้าค่ะอาโชว์หน่อยค่ะป้าดนี่หมีแพนด้าอุ้ย
Panda!
โอ้ย ทำไมวิ่งไปแบบนี้เนาะทีนี้ อืมอร่อยแล้วค่ะไม่ต้องปรุงก็อร่อยเว้ยชมตัวเองอีก โอ้ยเล็กอะเฮียเลย
Oh, Bidia van Vellen. <laughs>
วิดีโอเอาหนังวิดีโอไก่หนังไก่วิดีโอหนังไก่
Bidia. Bidia, hou je van velletje?
บิเดียชอบอะค่ะแม่ต้องใส่พริกก่อนบิเดียเอาไหมพริก เอาไหม พริกเผาไหม เอาพริกเผาเปล่า ต้องใส่พริกเผาก่อนค่ะ เมนูสามัคคีค่ะวันนี้ <laughs> เมนูนี้ก็ชอบทุกคนค่ะเนาะใส่น้ำปลานิดนึง <laughs> เอาเอามะนาวไหมน้องเบียร์
No.
นี่ ไม่เอาก็ไม่เอาหรอก พี่ใส่มะนาวให้มันเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ
Spaghetti, Bidia?
Bill.
Nee, noedels.
Noodles
Kijk eens, heel veel noedel. Noedeltje. En tenen.
อันนี้ของชอบบีเดียเลย อืม ของชอบหนูบีเดียเลยค่ะ ต้ม ตีนไก่ Smaakt goed? Lekker? อืม อันนี้มัน มันเป็นยังไงน้องบีเดีย ลูกชิ้นเดี๋ยวตัดให้ก่อน อ่ะอันนี้ไข่บีเดีย ไข่ไก่ So อืม ลูกชิ้นให้อีกสักหนึ่ง ลูกก่อน
Wat is dat, Bidia? Pandaatje?
สองวันที่แล้วนอนหลับตลอดเลยค่ะบิเดีย นอนหลับ Alleen slapen twee dagen geleden
Mhm.
นอนหลับค่ะ เออ ไม่กินข้าวดื่มแต่น้ำค่ะให้ดื่มน้ำแล้วก็ทานผลไม้ค่ะ คุณหมอก็ไม่ได้ไปหาค่ะเนาะก็หายเองค่ะตลอดค่ะบิเดีย กิ๊บจำได้ก็ไปหาหมอแค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งนี่แหละค่ะไปตรวจตรวจปอดค่ะ ถ้าไอก็กลัวน้องปอดติดเชื้อค่ะก็พาไปตรวจ นี่ก็หายเองเลย อืมไข้ลดเหลือสามสิบหกแล้วค่ะวันนี้ เป็นมาสามวันค่ะ Nu is zak zak uh, die temperatuur zesendertig.
Oh, van Bidia, ja.
อืม
Bidia is goed, maar ze is nog niet helemaal honderd procent.
อืม
Yeah, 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 yeah.
Papa ook niet, hè? Ja, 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 ja.
อืม
Ja, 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 ja.
อืมเป็นไง ปกติเห็นตีนไก่ไม่ได้ค่ะเนี่ยต้อง แทะเป็นเพื่อนแม่ละอ้าวน้องวิเดียร่วงแล้วป่ะป่ะ อ่ะ กินนิดเดียวก็ได้ลูกนิดเดียว ซดซุป ถ้าไม่กินเดี๋ยวไม่ได้ไปโรงเรียนเด้ เออ ไปเล่นกับนาบีกับเพื่อนๆที่โรงเรียน เอาไข่ไก่ไหม ไข่ไก่ไหม
Yeah.
อ้ามโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ โอ้กินได้แล้วค่ะเริ่ม กินข้าวได้แล้ว ดีใจละมามา อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ จัดตอนไหนขายตอนไหนก็หมดหม้อทุกครั้งค่ะ
Beetje konijnenvoer.
เออ lekker
Met soep.
Ja.
Hapje.
อืม
<laughs>
น้องกินกับแคบหมูป่ะป่ะ เอาไหม ไหม แคบหมู
Beetje eten, Bidia. Een beetje soep.
นิดเดียวก็ได้ลูก ลองชิมไหมนี่ไหม
มาเอาไข่
เอาแต่ไข่เลยลูกอืมไข่โดนพริกแล้ว เอาแต่ไข่ค่ะทีเนี้ย ป้าเห็นข่าวไฟไหม้ไหมป้าป่า ลอสแองเจลิสไหม แอล เอ อะ Heel veel เนาะ
Mm.
De vuur
Ja.
โอ้ยตกใจค่ะเนาะเห็นไฟน่ากลัวมากเลย มาทั้งสองทางเลย โอ้บ้านบ้าน เอ
Te veel.
นางงามนะมิสยูนิเวิร์นะปุ๋ยพรทิพย์อะ เห็นข่าวบ้านของปุ๋ยพรทิพย์ก็ไหม้โอ้โหหลังแล้วเป็นป้าพันสองร้อยล้าน น่ากลัวค่ะเห็นคนวิ่งหนีไฟจอดรถทั้งอุ้มหมาไปโอ้น่าสงสารมากเลย
tienduizend.
น่ากลัวไฟไฟป่าบอกว่าป่า Die komt uit het bos เนี่ย die vuur
Ja, van twee,
มีแต่ภูเขาเนาะ
twee kanten.
โอ้ยสอง
tienduizend huizen, hè?
Tienduizend
Ja.
ป้าหนึ่งหมื่นบ้านหลังคาหนึ่งหมื่นหลังคาเรือน Alles โอ้โอ้เอออย่าไปดู gebrand of alles daar
Nee, tienduizend.
อ๋อสิบ
Niet alles, maar...
เออหมื่นหมื่นหลังคาที่โดนไหม้ไฟไหม้โอ้ยมีแต่หลังแพงๆเนาะอันนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้กันเนาะโอ้ Ik, ik heb gezien, ik ben geschrokken met deze vuur. Zoveel sneeuw นะ
Ja, heel veel.
ไม่รู้จะดับยังไงค่ะเนาะมันเยอะเนาะ De mensen hoe kan ze stop met de vuur เนาะ moeilijk
Ja, ook te weinig water daar.
อืมน้ำก็ไม่ค่อยเยอะค่ะเนาะเอาเสือไซเฮบอกเดอะเซ่ตกดามีทะเลไหมอ่ะ
Weet ik zo niet.
เยอะ
Hm.
อะไรน้องเดียวอุ้ยฟ้าไฟมาแบบนี้ก็ไม่ไหวค่ะเนาะไม่รู้จะหนีไปยังไง
Heel veel mensen, heel veel mensen moeten evacueren.
อืมน่ากลัวไหม้ทั้งลมเว้ยเอาเริ่มตีนไก่มาแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ยเออมีบ้านมีอะไรก็ หมดแล้วเนาะไฟ
Goed zo, weer. Goed zo.
Die Thaise vrouw die zei was Universe Miss Universe นะ
Mhm.
ปุ๋ยพรทิพย์เด็ Ik heb op het nieuws gezien. Haar, haar huis ook gebrand, alles. บอกโรเบิร์ตค่ะว่าบ้านคุณปุ๋ยพรทิพย์ก็โดนไฟไหม้
Ja, is een eh,
Heel mooi huis. บ้านสวยมาก
gebied van eh, be-
Rijke mensen เนาะ
bekende mensen van de
อ๋ออย่าฮอลลีวูดเนาะ
Hollywood,
อืมคนที่ไอ้รวยๆ
L A.
คนที่ไอ้มีชื่อเสียงค่ะเนาะมีแต่นักแสดงหนังฮอลลีวูดเลยทีเดียวเอ้ย เอาเป็นอะไรลูกทีนี้ เอามาใส่นี่ก็ได้มากระดูก เอามากระดูกมาใส่นี่
Mama.
เป็นยังไงมันแทะได้ไหมกระดูก
Mama.
เอาอันไหนลูก
ตีนไก่
เอาตีนไก่นี่ไง จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม แล้วก็กระดูกออกมานะลูก แล้วกระดูกทิ้งตรงนี้ อืมเอาซดน้ำก่อน อุจโจอันนี้ไงอันนี้ก็มีอยู่ เอาอันนี้เหรอป้าอยากได้ขาใหญ่กัน
อยากได้ขาใหญ่
อันนี้เอากลับไปก่อนได้ไหม
Tenen, Bidia, tenen.
อยากได้ขาใหญ่
Is mooie tenen.
Hou je mooie, mooie tenen.
มวย เต้นเลย ตีนสวยตีนไก่สวยพี่เดียบอก
มาเขาได้อยากมี
ตีนไก่น่ารักไหม
เขาเขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นใคร Is de tenen eh schatten en wie is zij <laughs> ขาไก่ตีนไก่มาจากไหน
Zielig voor de kip.
เป็นของไก่
Hij is niet zielig.
Niet zielig?
โอ้ป๊าป๊าบอกว่าสงสารบีเดียบอกว่าไม่น่าสงสาร ทำไมอะลูก กินเลย เอาไหมเอาลูกชิ้นไหม ลูกชิ้นหมูหนูชอบไม่ใช่เหรอ เอาไหม
มามา
ดูเลย
มามาโน่
ดูดเลยลูกแต่ไม่กินกระดูกนะ อืมอืมอร่อยค่ะ สนุกเลยตีนี่ปักกันบีเดียกันออกปะ
Mhm. Komt goed.
อืมบีเดียไม่กินหรอกจากหัวใจเช้าให้ป๊านะลูกนะเบียเอ็กเคนเยอะจังเดี๋ยวพอหายแล้ววันอังคารก็ไปโรงเรียนไปหาเพื่อน เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อน เดี๋ยวเล่นไม่ทันเพื่อนค่ะ <laughs> ไม่ใช่เรียน Dinsdag ga naar school.
Ja, Bidia. Zeker.
Ga weer naar school.
Lekker man.
เอ้ยเกิดมา
มาม่าขอเอามือ
เช็ดเลยลูกมันเหนียวใช่ไหม
เดี๋ยวเอาก็เอาน้ำมันตีไก่
อุ้ยอันนี้ไม่กินบีเดียกระดูกเลยอืมมันมันใช่ไหมกัดเลยลูกกัดเลยเอาเส้นไหม ไม่เอาเส้นเลยเหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากินไปทีละตีนไก่ลูกอ้ามก่อน เอาไข่อีกไหมไข่ ไข่เอาไหม
ไข่
นี่ไงไข่
ไม่เอา
ไม่เอาไข่เหลืองอีก โอ้ไข่แดงก็ไม่กินกันอ่ะ เอาออกแล้วลูก
Bidia eet alleen de witte.
วิตเตอร์ไอของมาม่ามันจะเผ็ดแล้วนี่ไข่
Hey, wat doet Bidia? Thais dansen?
<laughs> ฟ้อนรำเห็นในทีวีใช่ไหมบีเดีย
Wauw.
Ze heb op tv gezien.
Ja, heel goed.
ฟ้อนยังไง
Wauw, Bidia.
น้อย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 เดี๋ยวไปเรียนไทยไอ้รำไทย
Zo, met die vingers zo?
หรือจะไปเซิง
Goed zo.
เซิงกระติบข้าวอีสาน
Hey.
กินได้ไหมลูก อันนี้อันเล็กๆอ่ะดูเรา ดูเลย
Oei.
เปื่อยดี เปื่อยดีอยู่ค่ะ ต้มหนึ่งชั่วโมงค่ะเนาะพอดีไก่ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่กิ๊บก็ต้มหนึ่งชั่วโมงค่ะพอดี เปื่อยพอดี ดูป่ะ ผักด้วย คุ้นก่อน อืม เป็นยังไงบิเดียกระดูกเอามาใส่จานนี้
Mama.
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจานก่อนลูก ป้าไปบนกันโอเคนะ
Mhm.
Heb je? Kom maar.
Ja.
Ik heb ook eh, meer kip voor jou, hè?
Mama อยากเอาอีตีนไก่
อยากเอาตีนไก่อีก นี่ไงลูก อันนี้ก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวอันนี้กระดูกออกก่อน เอา นี่
Wat nou, meisje? Ben je moe?
เบจมู
Hm? Hm?
ยังเหนื่อยอยู่ค่ะอ่ะป้าป้า
Oh no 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 no.
หงุดหงิดอยู่โอ้เกือบโดนช้อน
Hoo hoo.
เอาน้ำไหม นั่น อ่ะดื่มน้ำก็ได้พี่เดียวอ่ะ แล้วกินเยอะเดี๋ยวมันจะอ้วกค่อยๆกินไปลูกเรากินผลไม้ด้วยกินส้มค่ะป๊าป๊าซื้อส้มมาให้ ไม่จะกินอะไรทีนี้ เอาเส้นก็ไม่เอาอีกเอาเส้นไหม เอาแต่น้ำเอาไหมลูก ไม่กินละ นี่ตีนไก่นี่ยังมีอยู่เอาไหมนี่ หรือจะเอาขานี้
โอ้ค่ะนี่อันนี้
อันนี้อ่ะ
อาชีชีอีชอ เอช R I R
อืม <laughs>
I R N R.
ป้าป่างง อืมป้าป่าหนูเดี๋ยวปั่นวิดีโอปั๊บมาใส่กันนี่อบเอเป็น
Een beetje pakken.
ให้ป๊าป๊ากิน ด้วย
Moet wel een beetje eten, Bidia.
อืม หนูกินไม่หมดหรอกลูก
Hm? Kom maar, kom maar, kom maar.
เส้นยาว
Kom maar.
โอ้ย
Zo lang?
<laughs>
Hoeveel kilometer?
ยาว
Jeetje. Maar je stopt niet. Moet knippen. Meneer Schaar moet komen.
สมมติมาเลยฮะ
Meneer Schaar.
ต้องมีเทคนิค <laughs> Moet techniek hebben om te pakken.
Poeh. Ja.
อืม
Nageltje.
นี่นะผมให้บอกคือคนนี้เบอร์
Oké.
โรเบิร์ตบอกว่าเล็บไก่หรือเปล่า ตัดออกเรียบร้อยค่ะ
Zie, ik heb nog iets voor jouw bakje.
เอามา หนังเอามาเอามา
Uh.
เฮ้ย
Uh,
รู้จักของแซ่บ
uh, uh. Ik pak ook rettig weer, ja. Ja. <clears throat> Mmm, yummy.
อร่อยจ้ะ บิเดียไข่มัน
มาม่าเอามือ
มันโดนไอ้นี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอามือ <laughs> เอาเช็ดมือ
เอามือ
อันเช็ดปากด้วย
เอามือ
เอามือ <laughs> เอามือ ตายังไม่ไอ้นี่เลยค่ะ
เอามือเอา
ตายังไม่สดชื่น มันไม่ใช่แล้วล่ะทีนี้ กำลังจะบอกว่าตายังไม่สดชื่น แต่ปากนี่เริ่มจะสดชื่นแล้วค่ะ <laughs> พูดเหมือนเดิมแล้ว เอาอะไรอีก
Dus in Nederland hebben we hebben de vraag.
Wat nou?
De question. Wie was er eerst? De kip
Kip of ei
of het ei?
in Thailand อบ
Oké.
โรเบิร์ตถามว่าที่เนเธอร์แลนด์เอเขาจะถามว่าไข่กับไก่ใครใครมาก่อนกันใครเกิดก่อน <laughs> ประเทศไทยก็เหมือนกัน En Nederland wie is eerst?
Ik denk de kip, want de kip moet het ei leggen.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่า ไก่
Ik weet het niet.
<laughs> ไก่ก่อน แล้วไข่มาจากไหน
En in Thailand?
ไทยแลนด์เหรอ Ik weet het niet. Sommige mensen zeggen ei, sommige mensen zeggen kip.
Maar wat is de reden? Dat is belangrijk.
<laughs> บางคนก็บอกว่าไก่ บางคนก็บอกว่าไข่มาก่อน โอ้ย เผ็ด เฮ้ยบิเดียกินลูกชิ้นแล้ว อืม พูดตัวหมายจ้ะเริ่มกินได้แล้วค่ะ
Wie is dat, Bidia? De panda? Panda beertje?
ให้กุมดู
Hm? Je hebt heel veel poppetjes, jij, hè?
Peppa Pig ไปได้ Peppa Pig มาจาก Kruidvat ค่ะ ร้านขายของ
En Bing.
ของใช้ของเครื่องไอ้พวกไอ้ของใช้นี่แหละค่ะ ไปเจอทั้งทั้ง Kruidvat ก็มีทั้งแผนกของเล่นค่ะเนาะทั้งยาขายยา ขายพวกของใช้ค่ะ พวกยาสระผมสบู่นี่ไปเจอ Peppa Pig รีบวิ่งไปเลยนะ
Welke vind je leuker, Peppa Pig of Bing? Lydia?
Peppa Pig.
Peppa Pig, hè?
เวียนกเนี่ย
Nee, genoeg.
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะลูก
Bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาทำไมพูดแบบนี้
Heel snel.
สวัสดีค่ะสวยๆเอาส่งจูบด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแปลกๆค่ะทุกคนอะไรเนี่ยแปลกๆค่ะวันนี้